สัยคนอื่น วิพากษ์พฤติกรรมคนอื่น โดยที่เขา ไม่นั่งดูตัวเองว่าการที่เขานั่งวิพากษ์คนอื่น นั่งวิจารณ์คนอื่น นั่งพูดถึงคนอื่น ไม่ว่าจะแบบดีหรือแบบไม่ดี ตัวเขาอ่ะ เขาเป็นยังไง หลายๆคนนะ หลายๆคนที่เป็น นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างสบายอกสบายใจ บางคนก็เกินคำว่าวิจารณ์ ด่าทอ
โง่กันทั้งโคตรเง่าสักหลาดอย่างนี้ควรจะหุบปาก ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นถ้ากลัว กูไม่มายืนอยู่ตรงนี้ไอ้ไหล กระจอกอย่างโคตรเง่าสักหลาดพวกแม่เธอนางสมควรกับตาชาญพ่อเธอที่อยู่ตรงนั้นจะได้รู้ว่าถ้าหมายไม่ไปถึงบ้านฉัน เขาสองคนจะได้เตรียมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเตรียมคลานสี่ขาเห่าห้องห้องพร้อมจะเป็นหมาเพราะเขาเป็นโคตรเง่าสักหลาดของตระกูลหลักโพ พูดออกมาเลย
ใส่ไฟใส่ความ นะ วันนี้ นั่งวิจารณ์ยายคนนี้พรุ่งนี้วิจารณ์ยายคนนู้นบางคนยังไม่ทั้งวันยังไม่หมดวันเลยยังไม่หมดชั่วโมงเลยปาไปสามคนละวิจารณ์ไปสามคนละ
ป้าโหระพาอยู่หรือเปล่า วุ่นวายไหม จากการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ของโหระพากับหนูนา คุณกำลังตบหน้าว่าพวกเขามีปมด้อยต้องมาสร้างตัวความรู้น้อยเอาร่างกายมาแลก คุณตบหน้าพวกคุณเองด้วยหรือเปล่าจันสีล่ะ สีอยากจะคุยกับแก่สมควร มึงพูดออกมา ใครอยากจะคุยกับใคร ลูกชายมึงบอกว่ากูนี่เซาซีเงินทองไม่จ่ายแต่อยากจะมีซีนอยากจะ control อยากจะอวดว่าสนิทสนมกับครอบครัวนี้อยากจะคุยกับอีอีสมควร วันนี้มึงบอกว่าเรื่องนี้เราข้ามข้ามไปมึงจะข้ามทำไมอีดอก
ไม่อยู่นะวันนี้ใส่กางเกงสีนั้นใส่เสื้อผ้าสีนี้ วันนี้แต่งตัวไม่ดูดีวันนู้นทำไมแต่งตัวอย่างนั้นวันนี้ทำไมเป็น
ทำไมจะไม่พูดล่ะ พูดแล้วได้ด่าได้หาด้วยสะใจด้วยเงินก็ได้ด้วยได้เงินเยอะมากอ่ะน้องมริวันได้เงินเยอะมากเงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะไม่พูดก็ควายแล้ว คนอื่นมันยังอวยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็อวยกันเพราะมันได้เงิน จริงไหม มีที่ไหนบ้างนะคะที่ด่าแล้วได้เงินอ่ะมีกูเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ย